การที่ 1 มาจากตอนไม้ไอติมอะไรก็ได้ เมื่อซึนิโอลองให้เพื่อนๆได้สัมผัสรสชาติไอติมแสนอร่อย ด้วยความอิจฉาของโนบิตะคุงก็ขิงใส่ซึนิโออีกตามเคยค่ะ อีกทั้งยังบอกกับชิซุกะจังอีกด้วยว่าจะหาไอติมที่รสชาติอร่อยกว่าไอติมของซึนิโอมาให้ชิซุกะจังชิมให้ได้เลย เมื่อเขากลับไปถึงบ้านนะคะ เขาก็ได้พบกับของวิเศษของโดราเอมอนที่สามารถทำไอติมได้ในพริบตา นั่นก็คือไม้ไอติมอะไรก็ได้ เพียงแค่เสียบไม้ไอติมลงไปที่อาหารอะไรก็ได้นะคะ ไม่นานเกินรอ ของสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นไอติมทันทีเลย เห็นแบบนี้แล้วก็ถูกใจโนบิตะเลยค่ะ แบบนี้ต้องเอาไปให้ชิซุกะจังลองชิมซะแล้ว แต่พอไปถึงบ้านชิซุกะจัง ปรากฏว่าไอติมที่โนบิตะทำให้เธอกลับไม่ค่อยถูกใจเธอสักเท่าไหร่ค่ะ งั้นก็กลับเลยนะ แต่ในระหว่างทางกลับบ้านนะคะ โนบิตะก็ได้บังเอิญไปพบกับใจแอนและซึนิโอที่กำลังเล่นเบสบอลอยู่ ด้วยอุบัติเหตุทำให้ไม้ไอติมของโดราเอมอนดันไปเสียบเข้ากับลูกเบสบอล ว้าว ไม้ไอติมอันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่กับของกินเท่านั้นสินะ สิ่งของก็สามารถใช้ทำเป็นไอติมได้ด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ไอติมลูกเบสบอลยังมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย ใจแอนเห็นถึงความวิเศษของไม้ไอติมอะไรก็ได้ ก็เกิดสนุกใหญ่เลยค่ะ แบบนี้ต้องไปลองใช้ไม้ไอติมกับของอย่างอื่นบ้างซะแล้ว ซึ่งที่ที่ใจแอนเลือกใช้เป็นวัตถุดิบก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลค่ะ นั่นก็คือบ้านของซึนิโอนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจักรยานของซึนิโอให้กลายเป็นไอติม และที่หนักไปกว่านั้นนะคะ คือเปลี่ยนบ้านของซึนิโอทั้งหลังให้กลายเป็นไอติมไปด้วยค่ะ พอเวลาผ่านไปยังไม่ทันไรนะคะ บ้านของซึนิโอก็เริ่มละลายด้วยความร้อนจากแสงแดดซะแล้ว แย่แล้วล่ะสิ ก่อนที่บ้านของซึ